กรี๊ด นึกว่าเป็นเสื้อ นี่คือหางนางเงือก มีหางนางเงือกอ้าว หางนางเงือก เนี่ย อันนี้น่ารักมาก ตอนไปญี่ปุ่นกับคุณแม่นะคะ น่ารักน่ารักน่ารักทุกอันเลย ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ตอนนี้กำลังแกะเกือบหมดแล้ว กระเป๋าสีชมพูฟรุ้งฟริ้ง เปิดไงอ่ะ ฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้งกระดิ่งแมวมาก น่ารัก อันนี้ของอาจารย์ฝุ่นนะคะ เพื่อนผมให้อะไร ให้กระแป๋ว แล้วก็ เป็น หมวก อันนี้นะคะเป็นของ สองสาวสุดสวย น้องกิฟน้องเกรซ อะไรเนาะ แกะแล้วแกะแล้ว